ไกลอ่ะ นะคะพอเราหวีนะหวีเป็นที่ครูบอกว่า ขั้นพื้นฐานเลยต้องฝึกเอานิ้วออกจากห่วงแล้วก็จับหวีแบบนี้ให้เป็น แต่ไม่ใช่อยู่อย่างนี้แล้วก็คาอยู่อย่างนี้หวีไม่ไม่ใช่นะต้องถอดแล้วจับพอจะใช้งานนะคะ นะฝึกตักผม อ่ะมาดูตรงนี้นะคะ กำลังนิ้วนะ สมมุติว่าอ้าวเราขึ้นทรงเรียบร้อยตัดเก็บอะไรเรียบร้อยพอเรามาซอยนะเนี่ยเฉียงหวีเหมือนกับที่เราเฉียงตัดรองทรงหรือว่าทรงนักเรียนนะคะวางแนวอย่าวางแนวขวาง อันนี้ขวางนะเฉียงนะ ใช้ปลายหวีนะ เนี่ย ตักปุ๊บเนี่ย นะกดให้มันอยู่แนวเดียวกันแล้วก็กรรไกร ขยับถ้าเราขยับกรรไกรได้พ้นฟันหวีแต่ถ้าอยู่ๆมุ้งๆงับๆอย่างเงี้ยมันมันตัดแล้วมันไม่ขาดนะแล้วกรรไกรดันไว้ แล้วก็ผลักขึ้นไป นะกรรไกรฟันสักนะท่องในใจไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าไม่ขาดให้เป็นจังหวะอย่างนี้นะคะกรรไกรฟันนะเนี่ย ตักปุ๊บกด ยกผมมันจะตึง นะตักปุ๊บสับเลยผมมันยังไม่ลงมาอยู่ที่เดียวกันนะตักปุ๊บกดยกบางคนไปกดตรงนี้มันมันหลบออกกดตรงนี้หน้าเรายกเนี่ยดูหนึ่งสองสามสี่ห้าคือไล่ขึ้นไปปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะแต่ถ้าเป็นกรรไกรตัดหนึ่งสองก็ขาดแล้ว เพราะมันมีสองคมแต่กรรไกรฟันต้องย้ำนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ผลักขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมผมไม่ปล่อย
อันนี้มันแค่ทำให้บางใช่ไหมแต่ไม่ได้ทำให้สั้นลงใช่ไหม
ใช่ ใช่ นะเพราะฉะนั้นกรรไกรฟันจะยากกว่า จะยากกว่าเพราะมันสับหลายอะไร
หลายที
อ่าหลายครั้งบางคนสับเดียวผมค่าเท่าเดิม นะคะไล่จนรอบหัวก็เท่าเดิมไม่ไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรแล้วก็ฝึกถอดนะถอดปุ๊บหวี
หลายตัว
นะคะหวีจัดทรง อ่ะแล้วก็มาช่อแถวที่หนึ่งนี้ไปละ อันนี้แถวช่อแรกพอมาช่อที่สองก็เอาปลายหวีเกี่ยวมา ปลายหวีนะที่ปลายหวีเกี่ยวปุ๊บ เห็นผมสั้นตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะ ตักปุ๊บปลายผมสั้นเอาผมยาวออก
นั้น ไล่ ยาว
อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเฉียงหวีเหมือนเดิม นะคะ ไล่ให้ไปถึงด้านบน รอยแสก ผลักกรรไกรผลักเอาไว้แล้วก็ผลักขึ้นไปถามว่าเอาแล้วเกณฑ์เกณฑ์ก็ดูตรงนี้ นะคะ
เป็นสั้น
เกณฑ์ผมสั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยกรรไกรที่บอกว่าถ้าใครไม่ได้ก็ไปฝึกเองฝึกไปนะไล่พอได้เทสดูตัวเองพอได้แล้วก็มาฝึกตรงนี้แต่ถ้ามัน นาคากันอยู่เงี้ยอ้าแบบห้านิ้วไปหมดเลยอ่ะมันก็ยากนะคะก็ต้องฝึกนะคะ อย่าเบื่ออย่าขี้เกียจที่จะฝึกแค่นั้นแหละนะคะไล่มานะแค่ให้เราแถวเนี้ยแถวเดียวก่อนถ้าจะฝึกผมมนุษย์ก็ได้แต่ก็ฝึกแต่เพียงแต่ที่มันมีผมเราก็ให้เราได้ยก ให้เราได้ยกเก้าหัวหุ่นนั้นลงวาง แต่อย่าไปสับผมนะเอาแค่อยู่ปลายอย่างเงี้ยเราจะได้กำหนดก็ได้ว่ากรรไกรมันต้องอย่างนี้คือผมชายมันจะยากตรงนี้แหละยากตรงที่ว่ามันเหมือนมัน นะอยู่ในอากาศกรรไกรถ้าไม่ใช่โปรจริงก็คือนะคะถ้าไม่ได้ผ่านการฝึกจริงๆบางคนพอหันไปอีกที ผลักกรรไกรเข้าไปหาหนังหัวเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะคะ จะมีนะคะอย่างวัน
เหมือนเราเลย
บางวันไปตัดที่นะสถานสงเคราะห์บางคนงับไปบี้ไปอย่างนี้เลยคือกำลังมือมันไม่มี นะคะอ่ะ
อาจารย์แล้วเวลามันสับจริงๆอ่ะ
ลอง